สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน นะครับ ไฟไหม้ครับ
ไฟไหม้
ไม่รู้ว่าไหม้อะไรครับดิ เมื่อกี้ครับหมดนี่ฮะน้ำลายกระป๋องเลย ดินก็ ครับ แล้วก็สายไฮดรอลิกเตะ ไม่ใช่สายไฮดรอลิกบ่
อืม
ไม่สายไฮดรอลิกครับ งงเลยครับ ไม่จริงครับเมื่อกี้ มัวแต่ดับไฟไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยโอ้อะไรแต่เพชร มัวแต่ตื่นเต้น ทำอะไรไม่ถูก <laughs> เกือบแล้วครับ ไม่รู้ว่าไหม้เพราะเหตุใดนะแต่สาย แต่ไหม้สายไฮดรอลิกเนี่ยจนเตะเลย น่าจะไม่นานนะครับ ไฟไหม้ครับไฟไหม้เกือบไหม้เลยครับ แต่ว่า น่าจะเป็นสายไฟ
ไฟเพลิง
สายไฟนี่ตรงนี้ครับ หรือว่าเส้นไหนเรานี่ นี่ฮะ มุมนี้นะ เมื่อกี้ สายเพลิงเลย
อืม
สายเว้ย
นี่ที่นี่ เช่
ไฟไหม้นี่ครับ
เช่นังนู่นใช่ช็อต
น่าจะสายไฟช็อต เนี่ย ระวังเลย
ไปเช่นั่นนี่ไปเช่นี่มัน
นี่สายเบรกเหรอ
นี่ไปไหน
อันนี้เหรอ
นี่สายรถนี่นี่สายหน้า
อันนั้น สายไฮดรอลิกไม่ไม่สายไฮดรอลิกจนแตก จนรั่ว
นี่ติดไป
หมดดินไปไร <laughs> เอาดิน <laughs> โอ้ยเสียดาย <laughs> ไม่ได้สายทอดไฟติด ว่าแต่รีบนะ ไฟไหม้เลย
สายตัว
สายเพลิงไงนี่ ใส่ความคิดเลยนะ
อืม
ควันขโมงเลยนึกว่าควันเครื่อง <laughs> เกือบไปแล้วครับตัว
สายนี่สายตัว
เสียดายครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายมัวแต่ตกใจ อยู่สองคน ตกใจครับ ตื่นเต้น ต้องติดถังอ่าดับเพลิงแล้วตอนนี้ <laughs> เราซื้อถังดับเพลิงมาไว้แล้ว ครับถ้ามีถังดับเพลิงก็ดีอะเล็กๆพืชพืชพืชนะครับ ต้องติดนะดีครับป้องกันไว้ นี่เพิ่งมกราครับยังไม่มีนาเลย <laughs> มีนานี่น่าจะปรีดปราดแล้วร้อน แต่ไม่น่าจะเป็นไฟฟ้าไฟลัดวงจร ติดสายไฟเป็นปลอกสายไฟ
เชเรียน
อืม
เรียนเราแค่ไหนเนาะ
แต่สายไฟไม่ใช่ใช่แต่ปลอก
อืม
สายไฟไม่ไหม้ครับไหม้แต่ตัวเนี้ยยางหุ้มอ่ะ เนี่ย ควันขึ้นนะเมื่อกี้ผม
เจ๊ลูกเงย
น้ำ ดีนะน้ำขวดสุดท้ายครับเอาอยู่ <laughs> นี่หมด หมดไปครึ่งขวด หาสีจะไม่เจอ ตอนแรกนี่เขาจอดเฉยๆนะครับเห็น หรือว่าเสียปั๊มนะเขาเข้าห้องน้ำ แต่นานแท้เห็นเขาพอวันมากระจกเห็นอุ้มดิน เอ๊ะทำอะไร อาการไม่ค่อยดีมาดูไฟไหม้
ใส่ตู้อยู่หนเบรก
นะ
ใส่หน้า ได้ละสมัยใช่ไหม
ต้องเลี่ยงนะสิอยู่เรือรถบ้านจ้ะ คือจะเลี่ยงซะนะ
ตีต้องเอา
สายไปเบรกเลยจ้ะ
อืมลิบัน
ไม่สายไฮดรอลิกครับ ต้องเป็นสายไฮดรอลิก
เดี๋ยวหน้าดิ
สตาร์ทมือสิ
อืม
ต้องเห็นสตาร์ทเลย จะติดเจ๊กเอาเจ๊กแต่ฉัน
เห็น
น่าจะเจ๊กเนาะ
อันหน้าที่ลึกครั้งบันจุดบัน บันเลย
ได้มา
ไฟดัง
ก็ได้เลยเนาะช่วงนี้
เช็ดเลย
ตรงกลางเนี่ย เริ่ม
ไม่ใช่มวยหน้าบ้านเข้าใจ
มีน่าจะมี
จริงๆมือวะ ถ้าไปเล่นนะ มาสตา
วัดนี่เลย ไปฉัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ๊ อืมไปตึกติ
อะไร เออ
อะไร
มาไป
มาเลยเสียไฟไหม้เลย
ไอ้คืออะไรไม่
กูน่ะระกูน่ะระ
ปั๊มไม่เลย
มือน่ะคืออยู่ ครับ เอาดินมาใส่ดับ บอลอะไรอะไรไม่ใช่ไม่ใช่แล้วเลือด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 ได้ได้บัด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  บัดบัดบั มามามาเฮ้ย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 ไปสตาร์ทแชร์เลย ว้ายชิบหายครับตัวนี้ โอ้
ใช่
ทำไมเคยแล้วนี่นี่นี่เลย
ใช่
เออแช่เลยสตาร์ทเลยแช่เลยนี่ เนี่ยมาตัวนี้ เกลือไปแล้วครับนี่ใช่ เนี่ยมันใส่ใจหน่อยแช่เลยมันพุบมาเลย ตายไม่ได้ตอนนี้ ว้าวเกลือไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าอะไรครับนี่ตรงนี้ครับสตาร์ทไม่ได้ครับสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทติดเลย ไฟติดตรงนี้เลยครับนี่ หากาก ครั้งแรกครับ <laughs> ไม่เคยเปลี่ยนเลย จะได้ได้แตรนี่หนู
สายភ្លើងនេះ สายบีเบ็ดนี่
อืมสงสัยสายปีเบ็ดเนี่ย ไปจับมาเลี้ยง
ไม่ที่จะ
ต้องเลื่อนลึกสายนะจุดนั้นเอาจีได้นั้น
เรียงต้องเรียงสายซัน
หน่วย นี่เริ่มพลึกแล้วเลยหน่วยงานทำอะไรไหมพลึบเลยเออพลึกใจมาปุ๊บเลยได้
แค่เลย เวลาหมดหมดเฮ้ย
พับเส้นเลยไหม
หมดเฮ้ยแต่เวลาเวลานี่เจ๊ ไอ้หมดได้แต่เวลา มันเป็นบัตนะ
เนี่ยตัวนี้
นี่เชี่ยว เออไว้ตรงนั้นแหละ เออ
โอ้เกือบครับ
ได้
โอ้
เอ้ยเล่นไปเล่นไป
เกือบ <laughs> โอ้โห น่าจะเป็นเพราะอ่า ไม่ได้เป็นสายแบตเตอรี่ครับสายสตาร์ทเลยครับสายไฟเลยครับ เมื่อกี้ครับสตาร์ทปุ๊บเปิดสวิตช์ครับ เปิดสวิตช์ติดเลยครับ นี่ไฟใช้ไฟไฟช็อต โอเคครับคลิปนี้ก็ นี่ก่อนครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับ รอให้เย็นๆอ่ะ เย็นๆแป๊บนึง โอ้เกลือไปแล้ว เริ่มไหม้ตรงนี้ครับมันลามไป ไปตามปลอกสายไฟ นะครับ เกือบแล้วครับ <laughs> ครับก็
ตาตาแสบเรื่องให้ลิ
ไปยืมมาแล้ว
เชื่อให้ลิไปใส่ให้ลิไป อืมแค่ขึ้นเลย
ใช่เลยบักสวิตหน่อยเฉย กลับไปร้อย
โอ้ยถือเลยพุงไว้นี่
แป๊บนึง
đầy có đầy มันเบิกเจมันใช่สิ
สายไฟกับสายฟลึง สายไฟครับสายไฟแน่นอน เราจะทำไง ระบาดนี้
នឹងអូនដេញនេះហីជាមួយចោเยอะแยะใจมีเนี่ยสันนะ
เฮ้ย
นี่จริงนะแต่อ่ะบอลเล็กนั่นตื่นคืนเนี่ยเคยบอลแช่มุนนะ วิเช่ไฮลิ
สายสายนี่เฮ้ยมองตาน่าจะสายบีดเนี่ยน่าจะแบบ
เบเลย
สายมันเป็นไม้น่าจะไม่สายไฮดรอลิกแตกเลย นี่น่าจะสายอ่ะมายุ่มเลยจับลึกใจมันน่าจะดิ่ง
สายสวิงหรอ
เห็นก่อนนะครับ เดี๋ยว
แต่บ้านยังถึงเลย
โอ้เพลือเอาถึงโอ้เพลือเอาถึงได้นี่เฮ้ย
หนอเพลือแล้วยังเนาะ น่าคือละเพี้ยเนาะ
นี่สาย
น่าละเพี้ยเนาะ
สายนี่
ไอ้ตาแช่มาได้หรอ
จีเฮ้ยเวลาลุดนี่สายนี่นี่ นี่สายสายฟลึง ปั๊มนี่นี่
อืม
เนี่ยนั่นนี่สายฟลึง แต่สายนะแต่นี่เช็ด
มือเราใครละสมาน
นี่นี่สายนี่ช็อต นี่อันนี้ไง โอเคครับ เดี๋ยวก็ดูต่อ